โอ้140หรือเปล่าดิ โอ้ไม่ใช่ Mark II ครับ ทำสีใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับผม โอ้คุณสะสวย นี่ครับ SK045 นะครับไม่ใช่140ทีมงานบ่าวอัดครับหรือว่าทีมงานยายสาคร แม่สอรอครับผม นี่ล้วงสุดบูมเลยครับ โอ้ยังไม่สุดยังไม่สุด เหลืออีกนิดหน่อยครับ ยังขายอยู่ครับคันนี้ 550,000 ต่อรอง ครับ ยังขายอยู่ครับ ดูการทำงานได้เลยครับ นี่ โอ้บ่าวอัดขุดสะสวยครับ วิ่งไกลพอสมควรครับ เป็นไงลูกแม่ สบายดีบ่ <laughs> นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับคันนี้ ซื้อไปไม่ผิดหวังครับ ขุดได้เลย นี่ เอายังไม่พอ โอ้ นี่ สุดยอดครับ นี่ไป โอ้สบายสบายครับ วันนี้ก็เก็บสระครับ นี่ดูฝีมือเบาอัดครับนี่ ขุดสระสวยครับผม550,000ต่อรอง ก็น่าจะต่อได้สัก ประมาณ500,000 530,000เนาะ ต้องมาต่อเองครับ วิ่งกี่คันครับลูกเป้ วิ่งกี่คัน สี่ วิ่งไกล นี่ก็ต้องจอดรอแบบนี้นะครับวิ่งไกล ถ้าสัก7 คันพอดีเนาะ ถ้าวิ่งไกล ไม่ต้องจอดรอเสียเวลาครับ เอามารถมาแล้วครับ พี่ร็อก รถบริษัทครับ มาลงมาลงมาเอา ผู้โดยสาร ผมหน้าตา
ไม่เอา เฮ้ย ร่างตาดัดล็อกตัวมาล็อกไปเลยนะ
ฮะ
ร่างตาดัดตัว รับตัวรับไปละตัวล็อก
น่า ตาเท่าเอ้ย
กันตาได้แม่เองนะล็อกตัวมาล็อกกันแล้วนี่
โอ้
หน่วยตรีเมย์มาแต่ตัวน้าโอ้ยโอ้ย มาดูตาลงเพ
เมน รถมาเต้ นี่
ไม่เหรอ
บาท ตาเข้าใจผิดว่าผมเป็นเจ้าของรถครับ อ๋อตาตรงที่ซะ
หน่วย
อ๋อ
ไปใช้กินนี่ตานะ
นู่นคุยกับ นู่นยายตรงนี้บาเลย ตาอยากได้สระ นะครับไว้ปลูกผัก ครับขุดฟรีครับ เอาดินออกขาย ได้สระ ไม่มีซื้อครับโซนนี้ ขอให้แต่ได้สระ <laughs> แต่โซน แถวเมืองสุรินทร์ไม่ได้ครับขายอย่างเดียว โซนนี้ ไม่ต้องซื้อครับดิน ขุดอย่างเดียว ให้แต่เจ้าของที่ได้สระ ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าจ้างขุดก็แพงเหมือนกันนะ คิวละ30 บาท อย่างถูกขุดคิวละ20 บาท25 บาทโอ้ดินขี้เหร่เลยไป โอ้ยัง นี่ดูครับดูการทำงานครับคันนี้ใครซื้อไปใช้ไม่ผิดหวังเลยครับ ไม่มีโหลดครับ เซ็ตมาดีแล้วไป โอ้ แรงแรง นี่ โน้ตาต้องแยงกี่เลย เอออะ
ตานั่นแหละ
เออตาต้องพูดภาษาไทย บ่าวอัด ฟังเขมรไม่รู้เรื่องครับ
โอ้อะไรต่างหาก นี่นะ เอออันนั้นผมไปว่าหรอก ยันไม่เองว่าจะพุทธ พุทธ
อ๋ออย่างนี้ครับคือ สระลูกนี้มีคนขุดอยู่ตาบอกว่า เดี๋ยวแบ่งให้ขุดด้วย โอ้ย ตาให้เขาขุดก่อนให้เขาออกไปก่อน ตาถึงมาตาม เออ ตอนนี้มีแมคโครคันหนึ่งขุดอยู่ตาบอกแบ่งล็อกให้โอ้ เสียอาจจะกล้าไปขุดไหมเขายังขุดอยู่เนาะ เออ เดี๋ยวให้เขาย้ายออกก่อนเราถึงจะไปขุดได้ครับ ขุดด้วยกันมันยาก มาแล้วครับคันแรง เซโอ ว้าหอยตะลุมเลย ตักเสร็จจอดกินข้าว จัดไป ไม่ได้เห็นนานเลยคันนี้ คือบ่อนั่นน่ะเสียเบียร์ขุดอยู่ครับแต่ตาแกบอกจะให้ เข้าไปขุดด้านใน เสียเบียร์ขุดอยู่ด้านนอก เออ ไปยังไม่ได้หรอกไปก็รถชนกันแค่นั้นแหละ JO 7E ครับ ตุ๊กตาสวยครับนี่ขนาดนี้กำลังสวย พอดีอยู่ วิ่งกันแค่4คันครับ รถเกี่ยวก็เยอะรถแมคโครก็เยอะ โอ้ เล่นอะไรดีเนาะ ไป จอดกินข้าวก่อน ไปเลยพี่ไปแล้ว
ไปแล้ววะ
ต้องไปธุระ
ไล่อีกเหรอ
55ต่อรอง
เนี่ย
จะออกซานี่ป่ะ ฮะ
ธรรมดาเลย
ขายได้จะไปซื้ออะไร
200สุเปกสุเปก
ฮะ
สุเปก
200
200 200
โอ้
200
ทำไมจะเล่น200อ่ะ
ฮะ
ทำไมเล่น200
ดูสะวะดูงานวะนี่ มีแต่งาน
<laughs> งานมีแต่ขุดสระ
โอ้มีกุศลมีแต่งานทอยเต็มเลยนี่
โอ้งานเยอะปีนี้
เยอะเยอะเยอะเอาไม่ทันจริง
เอาไม่ทันเลย
เอาไม่ทันเลยเขาแย่งกันเลยมัน
โอ้
<laughs> เขาแย่งกันเลยเอาไม่ทันเลย
นะ
ปลาเราผ่านเลยปลาเรา
อ๋อ ปลาลาวแย่งเหรอ
ปลาเราแย่งเลยปลาเรา
<laughs>
เอาไม่ทันเอาไม่ทันมัน200แล้ว
ต้อง200ใช่ไหม
งานทอยนี่เยอะทอย
งานปากบ่ออย่างนี้นะเยอะ
มันวิ่งทีละ2คันเนาะ มันละ100 200
อ๋อจัดไป200เลย งานเดินแน่200เนาะ
งานเดินงานเดินงานเดิน
120มัน
จัดให้หน่อยแล้วว่าจะมาดู
ก็เขาโทรมาเนาะ
ได้เหรอ
เขาจะมาดูหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
ให้เบอร์ไปแล้ว